สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะสำหรับวันนี้นะคะจ๋ามีแนวทางตัวเลขมาฝากเช่นเดิมนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าในการหาข้อมูลด้วยนะคะ วันนี้นะคะจ๋ามีแนวทางเด็ดๆเลยนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆเนาะก็คือว่านะคะจ๋ามีแนวทางนะคะ อาจารย์ให้มานะคะงวดนี้เป็นงวดที่3แล้วนะคะ ถูกตรงๆมา2งวดติดนะคะ ถูกตรงๆมา2งวดติดแล้วนะคะงวดนี้ก็เลยให้มานะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถ้าถูกเราก็ร่วมทำบุญกันนะคะ ก็คือว่า งวดนี้นะคะ งวดที่จะให้เนี่ยเป็นงวดที่3แล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ยังมีชุดตัวเลขนะคะ ก็คือ อยู่ๆเนาะลูกก็ ลูกสาวนะคะ ก็มากระซิบข้างหูเนาะบอกตัวเลขนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะว่าน้องอ่ะบอกตัวเลขชุดไหน เอาไว้ให้เพื่อนๆได้ลุ้นกันเนาะ แล้วนะคะใครที่ ติดตามนะคะติดตามไม่ว่าจะเป็นเลขฝันหรืออะไรอยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้จ๋าจะนำ ชุดทั้งหมดเลยนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้เนาะ ก่อนอื่นนะคะ เพื่อนๆนะคะที่ ได้ติดตามนะคะ ชุดเลขเด็ดแต่ละชุดของจ๋ามานะคะจ๋าก็อยากให้เพื่อนๆเนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็สนับสนุนการเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะยังมีอยู่นะคะ นั่นก็คือชุด ชนของนางฟ้าเลยนะคะ นั่นก็คือชุด มีบ้านขายบ้านนะคะ มีที่ขายที่แล้วไปอยู่วัดกันนะคะ งวดก่อนนะคะให้มาเนาะ285 กับ 258 แค่ชุดเดียวแต่เป็นคู่โต๊ดกันใช่ไหมงวดนี้ให้มานะคะงวดนี้บอกว่า งวดนี้นะคะ เก็บบ้านเก็บรถนะคะ เอาไว้นะคะ แล้วเก็บขยะหน้าบ้านนะคะ ขายพอเท่านั้นนะคะ คือไม่ต้องไปขายบ้านขายรถแล้วเนาะ วันนี้นะคะก็เลยจะจัด เด็ดๆเลยนะคะ เอามาให้ในวันนี้เนาะใครที่เป็นแฟนคลับหรือว่า ชอบชุดไหนอ่ะ คือว่าอยากได้นำชุดเนี้ยไปลุ้นอะไรอย่างเงี้ยคือว่ามันมีแนวทางมาแล้วเนาะเพื่อนๆก็นำไปลุ้นได้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งชุดนะคะฝันนะคะ ตอนเช้าเลยนะคะ มีคนเขียนเลขให้ เดี๋ยววันนี้นะคะจ๋าจะรวมนะคะเบ็ดเสร็จเลยเอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้เลยนะคะ ชุดแรกเลยนะคะ ก็คือว่าเมื่อตอนบ่ายนะคะ อยู่ๆนะคะ สาวท่านเนี้ยได้บอกเอาไว้นะคะว่าลูกสาวล่านะคะ บอกแม่ว่าแม่หนูมีหวยให้แม่นะคะ แม่ถามเลขอะไรลูกนะคะ นางก็ตอบแบบกระซิบข้างหูนะคะ บอกว่าเลข89นะคะ ถูกมากนะคะ นางพูดลงท้ายแบบนี้นะคะ ก็คือว่ากระซิบข้างหูไว้นะคะว่า89นะคะ แล้วก็ ยังมีเขาเรียกว่าอะไรอะ คำเน้นด้วยนะคะว่า จะถูกมากด้วยนะคะ อันนี้นะคะมันก็เป็น ความเชื่อนะคะความเชื่อของแต่ละท่านนะคะบางท่านก็บอกว่า เด็กอะมักจะมาให้โชคนะคะแบบว่าเขาอยากให้เรามีโชคอะอยู่ๆเขาก็จะบอกเราเองนะคะอันเนี้ยก็มันก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงอยู่นะคะบางท่านนะคะเด็กอะจะอยากให้โชคกับเราเองนะคะเราไม่ต้องไปเคี่ยวเข็นหรือว่าบังคับถามอะไรเลยนะคะต่อมานะคะ คือฝันตอนใกล้จะรุ่งนะคะสำหรับสาวท่านนี้เนาะอันนี้จ๋าจะเอาเลขฝันมาให้ฟังก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูชุดเด็ดกันนะคะฝันนะคะว่า มีงูเข้ามาในบ้านนะคะแล้วอ่ะอยู่ๆอ่ะ คือว่างูอ่ะจะฉกใช่ไหมแล้วนะคะแต่ไปฉกหูที่ลูกสาวนะคะคือว่าไม่ได้ฉกเรานะคะมันเข้ามาในบ้านแล้วเหมือนจะฉกแต่ว่าไม่ได้ฉกเราเนาะมันไปฉกลูกสาวนะคะแล้วก็เรียกรถพยาบาลนะคะ1669นะคะที่จ๋านำมาฝากเพราะนะคะว่า มันมีอยู่ครั้งนึงเคสนึงนะคะที่คนที่บ้านของจ๋าเนาะเขาอ่ะ ฝันนะคะว่าเรียกรถ ตำรวจนะคะ191งวดนั้นออก191ตรงๆเลยนะคะบอกในฝันนะคะว่าเรียกรถ191นะคะแล้วรถ191มาที่บ้านนะคะ ไม่ต้องซื้ออะไรเลยเห็นเลขรถ191แค่นั้นนะคะเลขออก191เต็มๆเลยนะคะ อันเนี้ยนะคะมันเป็นเหตุการณ์จริงนะคะอันนี้เป็นฝันจริงที่คนที่บ้านของจ๋านะคะได้มาแล้วครั้งเนี้ยนะคะจ๋าก็ถือว่า มันก็เหตุการณ์คล้ายๆกันใช่ไหมจ๋าก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆดีกว่าเผื่อเพื่อนๆน่ะจะมีโชคกันนะคะ อ่ะสำหรับนะคะต่อมาเลยนะคะซึ่งตัวเลขตัวชุดต่อมานี้นะคะ ที่จ๋านำมาฝากก็คือว่า อาจารย์ให้มานะคะทั้งหมดอ่ะ3งวดนะคะงวดนี้เป็นงวดที่3เนาะคือให้มา3งวดนะคะแต่ว่าผ่านไปแล้ว2งวดใช่ไหมแล้ว2งวดนั้นอ่ะเข้าใช่ไหมคะแล้วเข้าตรงๆเลยนะคะแต่งวดเนี้ยนะคะให้มาเป็นงวดที่3นะคะงวดที่3เนาะ ก็เลยถูกตรงๆมา2งวดติดแล้วก็เลยอยากเอามาฝากแล้วก็ถ้าถูกแล้วก็ทำบุญกันด้วยนะคะอันเนี้ยคือ มันเป็นตัวเลขที่แบบว่า เขาให้มาแล้วก็ถูกก็ทำบุญกันแค่นั้นนะคะตัวเลขที่ให้มาในวันนี้นะคะ ให้มาทั้งหมดอันนี้เอาตัวทั้งหมดก่อนนะคะทั้งหมดนะคะ7ชุดนะคะให้มา41นะคะ2563 41 2563 29 68 74 60นะคะทั้งหมด7ชุดนะคะ4123ขออภัยค่ะ412563นะคะ29687460เนาะแต่ชุดเน้นนะคะทั้งหมด7ชุดเนี้ยจะมีเน้นๆอยู่แค่3ชุดนะคะ3ชุดที่ว่านะคะก็คือ2563กับ74นะคะ 5 6 3 และ 74 นะคะ อันนี้จะเป็นชุด ที่อาจารย์ให้มานะคะ ให้เน้นนะคะ 2 5 6 3 7 4 เนาะ นอกนั้นนะคะก็คือว่าเป็นชุดเต็มเลยนะคะ ทั้งหมด 7 ชุดเนาะแต่ว่าให้เน้นแค่3 ชุดเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆเนาะเผื่อเพื่อนๆแบบ จะมีโชคอะไรประมาณนี้ก็เผื่อว่า ติดไว้เนาะเอาไว้ลุ้นกันนะคะในงวด ต่อไปเลยนะคะที่จะถึงเนี่ยงวดวันที่ 16 นั่นเองนะคะ สำหรับชุดนี้นะคะต่อมาเลยนะคะ งวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้วอ่ะให้มานะคะอันเนี้ยถ้าพูดตามตรงเนาะจ๋าก็ไม่เห็นเนาะแต่ว่า ถ้าบอกว่างวดที่แล้วให้เข้าแล้วงวดนี้จ๋าจะลองนะคะจะลองเอามาฝากเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆจะ ชอบนะคะหรือว่านำไปลุ้นโชคกันนะคะก็ลองดูนะคะเลขชนนะคะก็คือว่าเลขชนนางฟ้านะคะแล้ว งวดที่แล้วให้มา258กับ285 258กับ285เนาะงวดที่แล้วนะคะบอกให้ขายบ้านนะคะขาย มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถนะคะมีที่ นะคะขายที่นะคะ แล้วไปอยู่วัดนะคะอันเนี้ยนะแต่ว่านะคะมันเป็นหวยที่เขาให้มาแล้วมันเข้าใช่ไหม285 258นะคะเขาให้มา2ชุดนะคะชุดเดียวเท่านั้นแต่ว่ามันเป็นคู่โต๊ดกันใช่ไหม แล้วงวดนี้นะคะให้มานะคะงวดนี้ เก็บนะคะงวดนี้เก็บบ้านเก็บรถไว้นะคะแล้วเก็บขยะหน้าบ้านเอาไปลุ้นพอนะคะ ซึ่งนะคะงวดนี้นะคะให้มางวดที่แล้วอย่าลืมนะคะให้มา258 285เนาะงวดนี้ให้มานะคะ627 672นะคะ627กับ672นะคะให้มา2ชุดนะคะอันเนี้ยนะคะจ๋าก็เลย มันก็น่าลุ้นเนาะอะไรประมาณนี้นะคะจ๋าก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆดีกว่านะคะ สำหรับนะคะชุดต่อมานะคะอีกหนึ่งชุดสุดท้ายของวันนี้เนาะก็ เห็นนะคะว่าเลขน่าลุ้นดีอะไรประมาณนี้นะคะก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆดีกว่าเนาะ สำหรับเลขชุดนี้นะคะบอกเอาไว้นะคะว่า ปากดีนักนะคะปากหนักดีนักพูดอะไรออกไปแม่งแม่นหมดเลยนะคะก็ขออภัยด้วยนะคะถ้าหากว่ามันเป็นคำพูดไม่สุภาพแต่ว่ามันเป็นคอนเทนต์ของเขานะคะก็คือว่าปากหนักดีนักนะคะพูดอะไรออกไปแม่งแม่นหมดเลยนะคะก็ลองลุ้นดูนะคะรางวัลที่1เนาะงวดประจำวันที่16เดือน7ปี63นะคะเลขที่ออกนะคะ รางวัลที่1ทั้งหมดมันจะมี6ตัวนะคะ568391นะคะเพื่อนๆก็ อันนี้นะคะเป็นรางวัลที่1 6ตัวเนาะเพื่อนๆก็เอาแค่3ตัวท้ายนะคะนั่นก็คือ391นะคะก็คือว่าถ้าหากปากหนักนะคะดีนักก็พูดอะไรออกไป แม่นหมดเลยก็ลองลุ้นดูนะคะเผื่อว่า มันจะเป็นโชคที่เขาให้เรามานะคะอาจจะแบบว่าเราอาจจะมีโชคเนาะแค่ดูแป๊บเดียวนะคะเราก็นำไปลุ้นโชคแล้วเราก็ได้โชคด้วยนะคะอันนี้จ๋าก็เลยนำมาฝากเอาไว้ให้เพื่อนๆเนาะลองลุ้นดูนะคะในงวดนี้นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่มองหาเลขเด็ดอยู่นะคะจ๋าก็ เอามาฝากไว้นะคะเอาไว้เผื่อว่า เพื่อนๆชอบนะคะแนวทางนี้ที่มานี้นะคะก็นำไปลุ้นโชคกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆที่มุมขวาด้านบนของคลิปนะคะเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆในงวดต่อไปเนาะรับรู้ก่อนใครก็แค่กดกระดิ่งกริ๊งเดียวเท่านั้นนะคะก็จะได้ ตัวเลขนำมาลุ้นกันแล้วนะคะสำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆเนาะเฮงๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ